ข่าวในหน้านะสุกไปแต่พี่น้องสบายดีสบายดีสวัสดีเอซเพื่อสุขทุกคนพี่น้องบ่คอยไปจับแ <c oughs> นเชงคอยเนาะเอฟซพิ่พงไม่มีเนวเ่าแีงคอยสบายดีเมนิวสุกิม่มาอัาเดทเทื่อนในหะ้เบ่งเนาะราวาบรดร่งคลิปมือหนึง่งมือกว่าแล้วนงะพี่น้องเนาะเห็นข้างห่างพอลหลังรถซาลงแล้วเนาะ ซึ่งมื้อนี้บ่สุขทาสีห้องเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวว่าจะมาอัปเดตให้เบิ่งทีนี่แน่นี่คือห้องน้อยๆเนาะเดี๋ยวาสสิถอยางทางข้างหลังเอาเพราะว่าอ่แผ่นสมาร์ทบอร์ดมันเบิดนะพี่น้องก็เลยได้ซ่ํานีได้นี่เนาะกันห้องจังซี่แล้วก็ยังฟังนีพี่น้องังฟังนี ยังรายเติรดเนาะเซิ่งแล้วสมการบาสุกยังสิไปสั่งมาใหม่นะเพื่อนนี่เห็นวะบางอยองอีพอเราเต็มขึ้นมาหน,น่อยบางอย่างจะเป็นห่องเอวันเนาะเรือเหญย่ยบาสุกงงนั่นแหละห่องใหญ่นี้ฟังฝังสา,สายสายทางไกลน่าจะติดเบื้องนี้เนาะติดกับเบื้องวัด เนี่ยเห็นวิวภูเขาอีกไปพี่น้องนี่เห็นไหมของใหญ่คนนี้เนี่ยเห็นวิวติดภูเขาพี่น้องเอ๊ะแต่ทั้งหนาเป็นห้องนีิเมนะเนาะสิการมองนี่พี่น้องกานใช้ประตูมองนี่้องนีิเมะกับทัานแล้วยังสมามไม่ได้นอนเพื่อนเป็นสองสามทนะนะีแต่นอนพี่น้องเนาะตอนนี้กับท่านเลยสามสามแผ่นหยุดสาม เพราะว่าเดอะบังมือซืนี่ก็ไปปลุกแขนมื้วานนี่ก็ต่อห้องบาสุกเนาะนี่ข้างนอกกับยังคือกัน,น,กนแล้วปีใหม่เขาจะเริ่มสืบต่อเหยกักเขาเนาะแล้วก็ห้องพิเศษที่สุดก็คือห้องบาสุกเนาะซึ่งบาสุกลุยง่ายมืลล้วานนี่เบิดมืคอคนเดียวจนมันจะทายคลิปนะนะมาหลุดกันพี่น้องว่าห้องบาสุกสีง,งามสัม่งไหนหรือว่าสีขี้ลาหรือว่าสีจงังใด การมาเบิ่งก <S 2 desserts> <one> ันเนาะพี่น่องเพื่อนแม่งะนวันดีพี่น้องเออหูว่าบาบาซุกสั่งซีนั่งบาซุกก็ได้สั่งซีดีซีฝาเดียวบาซุกใครนะส่วนของบาซุกฝังจิตก็ทำบาซุกอาดไว้นะกินซีก็เริ่มเว้อได้พี่น้องคาแต่ว่านี่เนาะนีเออต้องกินมาทางนี่พี่น้อง ้ม <S 々> ันยังอยากเป็นสีโบทัวร์อยู่นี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 ่มันต้งไปจุ่มสีมันทาไม่ก็พี่น้องถ้ากันขึ้นมาขึ้นนี่ฝนยังโบทัวร์ลายอยู่พี่น่อยก็ไปทาจีทั่วร์มันขึ้นเป็นคุปปุ่เป็นคุปจุ่มสีมานทากันจัาหน่อยก็ได้นอนไม่แล้วใครอากาศรเนาะ โอ้ยเลยเดี๋ยวพี่น้องนี่มาเึิ่งแมสีที่สั่งก็สีที่ได้ดูนี่พี่น้องฮะนี่เห็ดจังไลยต้อง่อยวายตัวสีคอยแต่การส่วนปักไฟ่เพราะท่านในต่อนะพี่น้องได้สีต่อปักไฟเลยก่อนอินมาต้องเอามาซีมากอยกับอืม ท้าไมา่เลยพี่น,น้องนที่แลกว่ามันเนียนเนาะมันว่าท่านแหงไพี่น,น้อนงมันจะยังมาท่านเนียนก็ไนะตื่นเ <c oughs> ถ้ามาก่าเอาขึ้นนี้ประมาณสามถูกว่ามองหลอดไฟบอดี้เก็บสับบอีเก็บง,งานตรงหลอดไฟสามปกติเขาจาท่าที่แหลตจอาติดหลอดไฟเนาะจะมาสักติดก่อนมังก็เลยเป็นตื่สิ่ละอ้านี่แจงไห ไม่ไม่พี่น้องเลยหนูว่าันนี้เฮ็ดบลต์ไหก็เสืว่าสมิตรละเลือกบาสุกิดติดอ่าปากแล้วกานรอไฟห้องห้องบาสุกหลบห้องวัสุ่ห้องก่อนนะพี่น้องเมือนนี้เนาะแล้วกัเมื่อนี้จะสิบดินไส้สงการกันดินี่ก็คือบันนอนของเองเนาะพี่น้องนอนนี่มาซองสามอาทิตย์ละซองอาทิตย์ละที่ฝนก็ไล่ได้มันคูมาแต่ข้างบนเนาะ

สบายดีพีใหม่ขอมีความสุขเด้อทุกคนเหมือนอึ่งเลยปีใหม่แล้วร้านพายว่าคืออึ่งนี่เนาะปีใหม่แล้วขอมีความสุขเด้อปีใหม่เด้วเพื่อนยังสิไปหาหล่อแถวทงแถวหน้าแถวแถวธรรมสงธรรมศาสตร์เนาะพี่น้องหาหล่อใชยคลิปเด้อพี่น้องดีไหมแล้วพี่ใหม่แล้วแฮปปี้นิวเยียร์ ความสุขทุกคนเลย ban ใหม่นี่ปานปานยิ้มมือให้ đi ปานยิ้มจังซี่ยิ้มๆจังซี่เห็นบ่ยิ้ม นิ่มนิง่น่าเรีนะิม่น่องงไปแต่าดีสีมันยิบมแล้วได้สีหนองเนี่ยิ่มคือห้วนิ่มคือหน้าเบาเน้าเ้ายิ่มงามแทะต่อปักกนสีของข่อยงามบ้าไหมเน่าเบาเนี่่อยสีชาสีขาวด้ยคุณจ้ามันขิ่นไปด้ยิมมากเห็นแวะแต่เราไคอยากทาสีใดกันเนาะจุวอะอะออะออะออะ แม่นบบแจ้งตีขาวาดิโก้ซึ่งตอนนี้บาสุก็ได้ติดปักไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวบาสุกจะเอาสส่น้ำมันขึ้นมาปูเนาะพี่น้องปกักอันนี้สวิสอันนี้ปกนนักกรบปกักมาสักันเจอกันคลิปหน้าเด้พี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามกดลังใจบาสุกเลยจ้าฝากเปิดคลิปแต่งสีไปก่อนได้พี่น้อง,กกดดงเงด,งอนนะองด้ขอขอ,ขอบคุณขอบใจหลายๆขอบคุณบาสุกทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะ ได้กันคลิปนะพี่น้องบ๊ายบายสวยแล้วน้ำแล้วเอจ่าสีกันยังมาถั่วอยาให้จ่ามันมากเลเนะจ่า ต่คือบางทีส <laughs> <addition. inda S 2> <'s> ื่อมากหายซสือหายือเ่าองอันน้นเหองเอฟซีสื่อบานยังั้งเรืองเนาะคุณเล่าหายซื่่เล่าบาสื้อพวกหายเองสื่่ก้มหายป่ากํเล่าหรอัวข้ามนเ็พอดีก็เลยบอกว่าเอาจากยาง้าเพราะว่าจายางเขาไม่ใ่อหมอนกูเป็นเหมนดาวื้อ

ไม่ป่ะอาตอนนี้กะเอาค้องขึ้นมาหนะพี่นนองสยปานก็ขึ้นมาต้มมาซีบ่าสายปานกินซีมันก็อ่อิ้น่อกพี่นนอเพราะว่าอากาศนั่คายเท่ดีเนาะลมละ ฮ่าฮ่าฮ่าห้องที่สวยจะได้จะอยากไหมกนถ้าได้สนิกเอาเลยจีการเอได้ดีจีกานเธอได้ดีมันน่หงายวะน่นำหน้าได้หมดเล้อเนอะเนอะเนอะนี่มันหายยิบได้สินี่ได้ส ยืนเห็นแควยืนเพ้นแควยืนเห็นแควอีกอันนึงอง่ยืนเห็นแควอ๋วเวเอจเจ้าหญิงปานเอ้ยปานมองออกมาข้างนอกก็เห็นวิวทุ่งนาที่แสนเหลืองเฮ้ยแล้วไปใหม่อีกอ่าไม่อื่นไม่เพื้อกระติสสั่งของมาเลยพี่น้องสั่งของมาเห็ดต่อเนาะ เขากระซุกแล้วล่มตะพื้นตะพื้นเห็นมาพี่น้องเลยโอ้โหเบียกมันคือตับทมกันแถพี่น้องเบียกถับทมกันหลายแถแล้วแต่หองเดียวก่อนเนาะเพราะว่าพอจะมีหมังนอนแล้วพปไม่กับต้อนี้แล้วแหละติดหนีปุบปับปุบปับไป่กระสาบปื๊บปืบทาสีปื๊บกันห้องปึ๊บยังลายอยู่พี่น้องเบิ่งคือสิง่ายแต่ว่ายากเนะ่ยสามสิบเดียวนะ ฝุ่นเหลืองฝุ่นบ่ให้บ่ใครจะเข้าห้องผมเช็ดตีนด้วยเช็ดเท้าด้วย <c oughs> ไอ<ด>ี่เมยดียใจ <c oughs> โอ้ <c oughs> นอยน้างอ,อา๋อบ,บ่ได้หอมบ่ทันแดกหน่างอ,อจังได้เอิญมาเห็ดนากันบ่เห็ดงั้ไว้ขอว่า <c oughs> บ่มาเห็ดบ่เห็ดทองคอยแล้วก่อนซะขอว่าเ <c oughs> ออบ่เห็ดน้อยนมาคัดอันนี้ซอยนี่ไบ่เห็ด เจอกันฉันว่าเราเคยแล้วก่อนเ้าแล้วก่อนเพื่นเฮ็ดที่ลังก่อนนี่มันหังเฮ็ดอันนี้เนาะเพราะว่าของมันก็ยังบ่ทันเพาะเอาตัวนี้มันแล้วกันซะผมมันแล้วยังมองนี่อีกมองนี่อีกแล้วก็มองนี่มองนี่มองนี่โอ้ยังหลายอยู่เนาะยิ่ไปสร้างบ่อยากดอกพี่น้องเอ๊ะแล้วเบียดแล้วปีใหม่สร้างปีใหม่สงกรานต์เจอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบายจุ๊บ ขอบคุณนายไลที่เขามาบันคลิปเลยอ่าตอนนี้ก็เอาคล้องขึ้นมาหน่อพี่น้องสายปานก็ขึ้นมาโดนมาสีบ่สสายปานกินสีมันก็วอมินดอกพี่น้องเพราะว่าอากาศมันทรายเทพดีเนาะลมละฮ่าฮ่าฮ่าห้องที่สวย จะได้จะได้ยางไหมการถ้าได้สนิกเอาเลยทีการเอลยดีที่การเธอได้ดีมันน่้องไหบปะอันนั้นน้ำหนัเด้มแรกเนอะอเนอ้าเีออมอยิ้มมหายยิ้มได้สินียได้สิยิ้มเพนแขวยิ้มเพ้นแขวยิ้มเพ้นแขวอีกอันหนึงยิ้มเพ้นแขว อวจวา,อา <c oughs> ปานเอ้ยปานมองออกมาข้างนอกก็เห็นวิวทุ่งนาที่แสนเหลือง <c> ้ย <oughs> แล้วไปใหม่อีกอ่ามือ่อนเพื่อกะสีสั่งคของมาเลยพี่น้องสั่งคของมาเห็ดต่อเนาะเข <c oughs> ่ากระซุกแล้วลมตะพืตะพื้นเห็นมาพี่น้องเลย <c oughs> โอ้โหเบียกมันคือตับถมกันแถพี่น้อง <c oughs> เบยดทับสมกันหลายแ้ แล้วแต่ห้องเดียวก่อนนะเพราะว่าเขาจะมีหมองนอนแล้วพี่ไม่กับต่อนี่แล้วแหละติดหนีปุบปับปุบปับไปกระสาบปุบบทาสีปุบปุบกันห้องปุบยังลายอยู่พี่น้องเบิ่งคือสีง่ายแต่ว่ายากเนี่ยซ้ำสีแล้วนะฝุ่นเรื่องฝุ่นบ่ให้บ่ใครจะเข้าห้องผมเช็ดตีนด้วยเช็ดเท้าด้วย อีเม่ดีใจโอ้น้างอตั้งใดเอิ่นมาเห็ดน้ากันโบเห็ดง้อยขอปะโบมาเห็ดบ่เห็ดทองคอยแล้วก่อนซะขอ่าเออโบเห็ดน้อยๆมาคัดอันนี้ซอยแน่ยโบเห็ดซอยกันน่าละเพื่อแล้วก่อนเพื่อเหลวก่อนเพื่อเห็ดที่หลังก่อนนี่มันจังเห็ด อันนี้เนาะเพราะว่าคล้องมันกันยังไม่ทันพอเอาตัวนี้มันแล้วกันซะผมมันแล้วอยังมองนี้อีกมองนี้อีกแล้วก็มองนี้มองนี้มองนี้โอ้ยังลายอยู่เนาะยี่ไปสร้างบาอย่างแล้วพี่น้องเอ้ยเแล้วเบียดแล้วปีใหม่สร้างปีใหม่สมการเจอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บขอบคุณหลายไที่เข้ามาเบิ่งคลิปเด้อ